สวัสดีครับผม มื้อนี้ มานำเสนอเมนู ลาบนะครับผม สูตรไผสูตรมันนะครับผม เอาลุย เกลือลงไปนิดนึงนะครับผม ผู้ใดมักแบบใดก็จัดเอาเลยนะครับ ผู้ใดมักซอยถี่ซอยห่างหยังก็ว่ากันไปนะครับ ส่วนผมขอเอาแบบซอยแบบมุนๆแน่นะครับ เพราะว่า ผู้เฒ่าเพิ่นกินนำนะครับ ผู้เฒ่าเพิ่นบ่มีแข้วปานใด เอา ผู้ใดมักแบบใดก็ จัดเอานะครับ ขั่วหอมๆ แต่ว่าต้องหยังมากมายนะครับผม อันนี้ก็พริกขั่วแล้วใหม่ๆนะครับ บ่ต้องใส่หลายปานใด เอา ขั่วหอม เพี้ยลงไปนะครับ เพี้ยอีกนะครับ ใส่สองถุงนะครับ เพิ่นให้สองถุง อันนี้เป็นบีนะครับ อันนี้เป็นบีนะครับผม เอา ผู้ใดมักแบบใดก็ จัดหาเลยนะครับ อันนี้ ผงชูนะครับ ใส่หลายแซ่บหลาย คือว่า น้ำปลาอย่าเพิ่งใส่นะครับ น้ำปลาอย่าเพิ่งใส่ น้ำปลาอย่าเพิ่งใส่นะครับเด้อ เอา คน ต้องหยังมากมายครับ เอา นี่ ใบมะกรูดครับ ใบมะกรูด หอมลงไปนะครับ ไม่ต้องหยังมากมายนะครับผม เอา ตอนนี้ก็ แซ่บไปแล้วครับ ขั้นตอนเลือดนะครับผม ผู้ใดมัก บ่มักเลือดก็บ่ต้องใส่ก็ได้นะครับผม บ่ต้องหยังมากมาย เฮาดอก เอา หน้าตาก็สิ ประมาณนี้แหละครับ ก็มาคนๆใส่กันนะครับ หน้าตาลาบผมก็สิประมาณนี้นะครับ เอา ชิมบาดนี้ ชิม ชิมเบิ่งก่อนนะครับ ชิมเบิ่งก่อน ขมแปรตาย โอเคครับผม มีแค่นี้ครับ บ่ต้องหยังมากมายครับ น้ำปลาเนี่ยอย่าฟ้าวใส่นะครับ พอใส่เกลือแล้วก็พอแล้วครับ ถ้าซิมเบิ่งยังจางอยู่ใส่น้ำปลาเข้าไปนะครับ สูตรไผสูตรมันนะครับ สูตรบ่ต้องตายตัวนะครับ ผู้ใดมักแบบใดก็เฮ็ดเอานะครับผม เฮ็ดเอาครับ นำไปประยุกต์ปรับเปลี่ยนใส่ได้ครับ โฟกัสบ่ เอา นี่แหละครับผม ลาบของผมก็หน้าตาประมาณนี้นะครับ บ่ต้องหยังมากมายหรอกครับผม บ่ต้องหยังมากมายครับ เฮ็ดบ่ได้มีพิธีรีตองหยังนะครับ ผู้ใดมักแบบใดก็จัดเอานะครับ สรรหาเอานะครับ ครับ พูดอะ ใบหัวเสือนะครับ ใบหัวเสือนะครับผม ผักนอกนะครับ มีแต่สมุนไพรนะครับผม สมุนไพร บ่ต้องหยังมากมายหรอก ตัดเบิ่งจะคำกันนะ บ่ต้องอิหยังมากมายนะครับ นัด ฟาดทีละสองครับ เอา หน้าตาลาบผมก็ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับ ลาบผม บ่ต้องหยังมากมาย นี่นะครับ อันนี้ก็คือเก่าแล้วครับ บ่เฮ็ดตอนใหญ่ดอก ผู้เฒ่าเพิ่นกินนำ เนื้อสดๆ พี่น้อง เนื้อสดๆ นะครับ เนื้อสดๆ เอา ยัด สมอยากครับ มา มาครับท่าน สู่ผู้สู่คนครับ พ่อแม่พี่น้อง บ่ต้องหยังมากมายครับ อยากหยังก็ซื้อมากินครับผม ขอบคุณนะครับ ท่านที่รับชมคลิปวิดีโอจนจบนะครับผม ขอบคุณมากครับผม